คณิตคิดเร็ว การลบตัวเลขไม่เกินห้า ชุดที่สิบ ข้อที่หนึ่ง สี่ ลบหนึ่งเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม ข้อที่สอง สอง ลบศูนย์เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สอง ลบศูนย์เท่ากับสอง ข้อที่สาม ห้า ลบสามเท่ากับจับเวลา หมดเวลา ห้า ลบสามเท่ากับสอง ข้อที่สี่ สาม ลบสองเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สาม ลบสองเท่ากับหนึ่ง ข้อที่ห้า ห้า ลบสองเท่ากับจับเวลา หมดเวลา ห้า ลบสองเท่ากับสาม ข้อที่หก สามลบสามเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สาม ลบสามเท่ากับศูนย์ ข้อที่เจ็ด ห้า ลบห้าเท่ากับจับเวลา หมดเวลา ห้า ลบห้าเท่ากับศูนย์ ข้อที่แปด สอง ลบสอง เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สอง ลบสอง เท่ากับศูนย์ ข้อที่เก้า สี่ ลบสอง เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สี่ ลบสอง เท่ากับสอง ข้อที่สิบ สอง ลบหนึ่ง เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สอง ลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง